ในคลิปนี้ผมจะเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่เลเวลหนึ่งและผมจะเริ่มต้นในแบบ hardcore ก็คือผมจะตั้งกฎให้ตัวเองทั้งหมด สี่ ข้อ กฎข้อที่ หนึ่ง ผมจะไม่สุ่ม trade กฎข้อที่ สอง ผมจะโซโล่เท่านั้นในทุกๆโหมด กฎข้อที่ สาม ถ้าผมเล่นแพ้แม้แต่ตาเดียว ผมจะจบซีรีส์นี้ทันที ข้อที่ สี่ ห้าม เอ เอฟ เค ทั้งแบบ Chamber และก็การใช้ macro โอเค เราได้สร้างรหัสใหม่กันมาแล้ว แล้วเมื่อกี้ผมก็รับเพชรจาก mailbox ได้ประมาณ เก้าร้อย กว่าเพชร ผมไปสุ่ม สิบ roll แล้วก็เหลือประมาณ สี่ร้อย เพชร ได้ตัวละครนี้มา เป็นตัวละคร epic เนาะ น่าจะจากเรื่อง Bleach เป้าหมายสูงสุดของซีรีส์นี้เลยก็คือการติด top สิบ ของทัวร์นาเมนต์สักหนึ่งรอบ และการเคลียร์ World Line ห้าสิบ ชั้น และนี่คือแผนของผมเพื่อตามล่าหาแล็กนา เป้าหมายอย่างแรกเลยคือการเก็บเพชรเพื่อหาตัวละคร mythic ดีๆ และนำไปทำทีมเพื่อเล่นประตูคริสต์มาส tier สิบ ให้ผ่าน หลังจากนั้นเมื่อผ่านแล้วก็อย่างเดียวครับ ภาวนาหวังว่ามันจะ drop รู้อย่างนั้นแล้ว ฟาร์มเพชร
Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody, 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 everybody. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know. I know. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know.
ตัวละครที่ผมอยากได้ในตอนนี้เลยก็คือเซเบอร์ เป็นตัวละครต้นเกมที่ดีมากๆ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่อยากได้เลยคือยูรุอิจิ เป็นตัวละครที่ stun ได้ แล้วก็เป็นธาตุสายฟ้า ก็คือผมจะเอาไว้เล่นในด่านใหม่ เพราะว่าบอสมันจะมีความสามารถ คือถ้าเราตีมันมันจะลด damage ของตัวเอง ความสามารถของธาตุสายฟ้าเลยก็คือมันจะไม่โดน debuff ที่ลด damage ของตัวเอง เพื่อผมจะหาของอีโวพวกตัวละครใหม่ๆใน patch นี้ แต่แผนที่คิดไว้มันก็มักจะไม่ค่อยเป็นดั่งใจ คือผมหมดความอดทนในการรอตู้พวกนั้น แล้วก็เลยตัดสินใจถลุงเพชรกับตู้อูริว และนี่คือสิ่งที่ผมได้ ใช่ครับ ผมหลุด rate แต่ผมก็ยังมีเพชรเหลืออยู่เลยตัดสินใจเปิดให้หมดเลย และผมก็ได้อูริวจริงๆด้วย พวกคุณคงจะจินตนาการไม่ออกว่ามันใช้เวลานานแค่ไหนในการฟาร์มเพชรแบบไม่ เอ เอฟ เค คือผมใช้เวลาในการเก็บเพชรการันตีตู้นี้ประมาณ สิบ ชั่วโมง ซึ่งตีเป็นผมเล่นประมาณ สาม วัน ตอนนี้ผมเลยจะรีบหาของ Evo เบจิต้าแล้วก็ค่อยไปหาของ Evo อูริวในภายหลัง ส่วนเรื่องดาวผมก็ใช้ทองซื้อเรื่อยๆ ซึ่งน่าจะใช้เวลานานมากๆอีกเช่นกัน และแล้วผมก็พายี่สิบห้า แล้วผมก็ได้ดันเต้มาในที่สุด คือเล่นกันแบบนานมากอ่ะ อืมถึงเวลาเปลี่ยนแผนที่จะ Evo เบจิต้าเป็น Evo ดันเต้แทนนะครับ ตอนนี้ที่ผมลอง craft ของ Evo ทั้งหมดก็น่าจะเหลือของประมาณนี้นะครับ น่าใช้เวลาสักวันสองวันน่าจะ Evo ได้ และแล้วของ Evo ผมก็ครบสักที Evo เลย ตึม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  เรียบร้อย ไหนๆก็ได้ตัวมาแล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวดันเต้กัน ซึ่งผมเจอข้อเสียอย่างแรกของดันเต้เลยคือขั้นแรกแม่งวงแบบคนเล็ก แต่ดูตอนอัพตันคือวงแบบวงใหญ่มาก แต่คือตอนต้นเกมมันจะเล่นได้ยากมาก โอเค ตอนนี้ผมอัพดันเต้เต็มแล้ว เดี๋ยวเรามารีวิวดันเต้แบบ เดี๋ยวอ่าน passive ให้ฟังก่อน ก็คือ passive แรกจะได้ cri rate ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์โดยปกติดันเต้มีอยู่แล้ว ห้า ก็จะเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วทุกครั้งที่ดันเต้ตีติด cri สมมติตีฮิตแรกติด cri จะตีฮิตสองซ้ำ เมื่อตีฮิตสองติด cri ก็จะตีฮิตที่สามซ้ำ สามารถทำได้ถึงฮิตที่สี่นะครับ แต่ไอการโจมตีต่อเนื่องเนี่ยมันจะทำ damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คือสมมติปกติดันเต้ตีหมื่นหนึ่งก็จะเหลือสัก ห้าพันอะไรอย่างนี้ แล้ว passive ที่ สอง ก็คือจะเป็น Devil Trigger นะครับ ก็จะจะมีไอเกจ ดี ที ตรงเนี้ย สมมติถ้าเกจมันเต็มมันจะแปลงร่างเป็นร่าง Devil Trigger ซึ่งเมื่อแปลงร่างแล้วจะเพิ่ม damage ตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และ cri rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ระยะอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนเป็นการโจมตีที่ ห้า คือจะเป็นการโจมตีแบบ full อย่างนี้ แต่มันจะปิด passive ที่ หนึ่ง ทิ้งก็จะไม่มีการไล่โจมตีต่อไปแล้วนะครับ จะเปลี่ยนเป็นการโจมตีที่ ห้า แทน จะเป็น วงกลมอย่างนี้ เท่าที่ผมเข้าใจนะ น่าจะประมาณนี้ ไม่รู้ว่าผิดถูกยังไง ซึ่ง damage ตอนแปลงร่างจะประมาณ สี่หมื่น แต่ตอนไม่แปลงร่างประมาณ สองหมื่นสองพัน ตอนนี้ก็เวล ห้าสิบสอง damage ประมาณนี้นะครับของผม แล้วก็แนะนำเป็น trait Dead Eye ไม่ก็ Blitz เพราะว่ามันตีช้ามากๆ Monarch จะไม่พูดถึงยังไงดีอยู่แล้ว หลังจากนั้นผมก็มาหาของ Evo ให้อูริวต่อ ตอนแรกผมก็ยังไม่ชินกับไอวงของดันเต้คือแม่งแบบโคตรเล็ก เลยทำให้มีบางตาที่ผมเกือบแพ้ แต่หลังจากนั้นก็เริ่มชินเรื่อยๆ แล้วก็เล่นจนของ Evo ครบทั้งหมด สิบสอง ชิ้น เล่นไปทั้งหมด สิบเอ็ด เกม มันแปลว่าอะไร มันแปลว่าแม่งมีแค่ตาเดียวที่มัน drop ให้ผม สอง ชิ้นที่เหลือแม่ง drop แค่อันเดียว โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันก่อน ตอนนี้นะครับดูที่เลเวลของผมเลเวลของผม สามสิบ แล้ว คือรอบนี้มันฟาร์มไม่นานนะครับ เพราะว่าผมมีดันเต้แล้วมันทำให้การจบ Infinite รอบหนึ่งของผมอะสามารถจบได้ถึง wave ที่ ห้าสิบ ปกติผมเล่นอะผมฟาร์มแค่ wave สิบ แล้วก็แพ้ละ มันฟาร์มได้เวลเยอะขึ้นมากๆ แล้วก็นะครับตอนนี้เท่าที่เห็นผมมีเวอร์จิลแล้ว แปลว่า Battle Pass ผมเลเวลห้าสิบ เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โอเค ของเวอร์จิลครบเรียบร้อยก็อีโว เรียบร้อย เพราะฉะนั้นเป้าหมายต่อไปก็คือการหาแล็กหน้ามาเข้าสู่ทีม ของเราก็คือจะต้องไปนั่งเล่นประตูคริสต์มาสถึง tier สิบให้ผ่านก่อน <sighs> ยาวนานแน่นอน และหลังจากนั้นผมก็ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมง เพื่อไต่มาถึงประตู tier ที่ เจ็ด คือแค่ผมไปเจอ tier หกอะเจอประตูที่แม่งแบบ มีทั้ง heal แล้วมอนแม่งตายแล้วแม่งก็ stun เราได้ คือผ่านได้ก็แทบอ้วกแล้วอะเพราะฉะนั้น tier เจ็ดไม่น่าไหวแน่นอน เลยหลังจากนี้ผมก็ต้องไปช่วงเดิมครับ ช่วงพัฒนาทีมกันก่อน คือนึกว่ามันจะไหวแล้วจริงๆนะ แต่สุดท้ายแม่งไม่ไหววะ เท่าที่ผมคิดไว้แบบง่ายสุดและพัฒนาได้ดีที่สุดก็คือการปลดล็อกเวลห้าสิบ เพื่อที่เราจะได้ใส่สล็อตเพิ่มอีกตัวหนึ่งแต่ มันน่าจะใช้เวลานานมากๆ เพราะผม เอ เอฟ เค ไม่ได้ กับอีกทางหนึ่งที่น่าจะต้องลุ้นว่ามันจะ work หรือไม่ work ก็คือการเปลี่ยนตัวละคร เป็นตัวละครที่ได้ buff จากด่านคริสต์มาส ซึ่งก็จะมีตัวจากตู้คริสต์มาสแล้วก็พวกตัวละครที่มี skin ที่เล็งเอาไว้ก็จะเป็นเซเบอร์กับโกโจนะครับเขาว่ามันมี skin Mystic ซึ่งมันสามารถเพิ่ม damage ให้กับทีมเราได้ ถ้าเอาไปเล่นในโหมดคริสต์มาสนะครับ ก็เอาสองแผนมาลงกันก็คือ ระหว่างนี้ผมก็จะนั่งฟาร์มเพชรแล้วก็ฟาร์มวิวไปเรื่อยๆ แล้วก็รอตู้เซเบอร์ไม่ก็ตู้โกโจเข้า และหลังจากผมเขียนบทพูดนี้ภายใน สาม ชั่วโมง ตู้เซเบอร์ก็เข้าครับ ผมก็เลยสุ่มมาให้หมดครบทั้ง สี่ ตัวเลย เอามาทำสามดาวนะครับ หลังจากนี้ก็คือไป Evo Saber แล้วก็ทำ stat ทำดาวทำทุกอย่างให้ครบให้พร้อมเล่นนะครับ กฎของเราคือไม่สามารถสุ่ม trait reroll ได้ใช่ไหมครับ แต่ในการสุ่มตู้มันมีโอกาสที่ unit อ่ะจะออกมาแล้วมี trait ติดตัวก็คือ ผมอยากหาแบบสักสักอย่างหนึ่งอ่ะติดมากับเซเบอร์อ่ะเช่นอาจจะเป็นเอ่อกล้ามหรือจะเป็นตีไวแล้วมันก็ระยะให้กับเซเบอร์นะครับ ก็คือการสุ่มตู้แล้วก็ให้โอกาสมัน drop trait ให้มันติดติดตัวมา มันน่าจะใช้เพชรเยอะมากๆเลย ตอนนี้ก็ใช้แบบนี้ไปก่อนแล้วถ้าเรามีเป้าหมายค่อยไปทำกัน และเป้าหมายต่อไปเลยก็คือผมจะทำสามดาว ซึ่งวัตถุดิบในการทำสามดาวของเซเบอร์จะต้องไปเล่นด่านของเรื่อง Fate หาไอเนี่ยไอตราเนี่ยอะไรยี่สิบห้าน่าจะเป็นน่าจะใช้อะไรยี่สิบห้าก็เป็นเจ็ดสิบห้านะครับ อันนี้ก็เพิ่ม damage มา โอ้โห แล้วยังไม่เคยเล่นเลย เหมือนต้องเล่นครบหกด่านแล้วก็ไป Legend Stage นะ ไม่น่ายากไปปัจจุบันที่ผมได้เล่นอยู่ ตอนนี้ก็เป็น patch ที่ ห้าจุดห้า นะสำหรับ เอ วี ถ้าผมจะไม่ผิดผมเริ่มเล่นตอนอัปเดตที่ สี่จุดห้า ไม่ก็ ห้าจุดศูนย์ นี่แหละ แต่ สี่จุดห้า ใช่ เพราะตอนนั้นผมจำได้ว่าตอนนั้นยังมี Lucy เป็น Battle Pass อยู่ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมใช้เวลาประมาณ สอง patch นะครับ ก็ยังไม่ได้ปล่อยเลย ถ้าจริงจะพูดว่าไม่ได้ปล่อยมันก็ไม่เชิงนะ เดี๋ยวผมให้ดูอะไร เห็นปะเอาจริงคลิปเนี้ยผมลงไปแล้วเว้ย วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ตอนนี้วันที่ สิบแปด พฤษภา มันกำลังจะครบรอบหนึ่งเดือนที่ <laughs> คือไอคลิปเนี้ยปล่อยไปใช่ปะครบรอบหนึ่งเดือน แปลว่าผมทำก่อนหน้านั้นหลายสัปดาห์มาก ค่าจริงผมปิดเป็น private ไว้ก็คือผมอยากให้คลิปเนี้ยมันยาวขึ้นนะครับ แล้วก็ปิด private ไว้ แล้วก็มาทำต่อให้มันยาว ผมอยากได้สักสิบถึงสิบห้านาทีนี่แหละ ผมอยากทำให้คลิปมันดูยาวมากยิ่งขึ้น เข้าเรื่องของเราต่อ ตอนนี้ผมเวลห้าสิบแล้ว ก็คือเราสามารถใส่ช่องที่หกได้ โกโจเข้าตู้พอดี อย่างที่บอกว่าผมจะหาตัวละครที่เพิ่มเขาเรียกนะ เพิ่ม damage ในการเล่นคริสต์มาสนั่นก็คือโกโจ เพราะว่ามันมี skin คริสต์มาสนะครับ ฉะนั้นเราจะมาสุ่มโกโจกัน และผมก็ยังไม่ได้ไปหาของเอ่อปลดดาวเจ้าเซเบอร์นะ คือผมอยากหาพวกตัว buff เช่นโอริฮิเมะมาช่วย เพราะว่ามันจะได้ทำให้ผ่านได้ง่ายขึ้น แล้วก็สบายมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราสุ่มโกโจก่อนเดี๋ยว skip เลย สุ่มแบบรวดเร็ว โอเค สอง roll ได้ ได้หรือเปล่าวะ เคนปาจิ โกโจนี่ไม่ต้องหาสามตัวนะ เพราะว่าเป็น Evo แล้วมันเป็น Secret มันปลดเอ่อ Ascension ไม่ได้
เอาได้แค่ตัวเดียวแล้วก็พอแหละ และอีกอย่างโกโจอีโว ง่ายมากเพราะว่าแค่ไปหาดาวแล้วก็ไปนั่งเล่น Infinite ชิบูย่าเอานิ้วมาแลกเป็นลูกตา ได้ตัวอะไรได้เซเบอร์อีกตัว คือออกซ้ายขวาตรงกลางไม่ออก แต่ถ้ามันฟลุกได้อารูขาดมันจะดีมากเพราะอารูขาดมี passive ทำให้ตีแล้วมันติดสถานะ rupture มั้งทำให้เราตี damage มอนที่ติดสถานะแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคเมื่อกี้ได้สีเขียวเออได้ mythic โอเคได้ได้โกโจแล้วเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าผมขาดอะไรหรือเปล่าเพราะระหว่างที่ผมฟาร์มเวลผมก็ไม่ได้มานั่งซื้อ ไอ้พวกนี้เลยไอ้เจ้าพวกดาว ดูก่อนว่ามันขาดอะไรหรือเปล่า เอ่อ ถ้าจำไม่ผิดมันใช้สีฟ้ากับสีแดงเยอะมากโอเคสีฟ้าขาดเยอะ โอเคขาดหมดเลยระหว่างนี้ก็น่าจะต้องคือมีตังค์อยู่ตั้งเจ็ดหมื่นนะซื้อไปก่อนแล้วกัน สีแดง สีเขียวสิบสองอัน สีฟ้า แล้วก็สีรุ้งส่วนไอ้เรื่องปลดดาวเซเบอร์เดี๋ยวเอาไว้ก่อนแล้วกันผมขออีโวโกโจให้ได้ก่อนตอนนี้ก็ เอ่มรอรีดาวรัวๆแล้วก็เดี๋ยวผมไปนั่งเล่น Infinite ของเจ้าชิบูย่า นะครับ
โอเค ตอนนี้ก็มีนิ้วทั้งหมด สิบแปด นิ้วแล้ว ความจริงมันใช้ ยี่สิบ นิ้วนะ ในการซื้อตา สอง ลูกก็คือ Evo Gojo ใจประมาณ ยี่สิบ นิ้ว ผมก็ คือรักอูริวขึ้นมาเลยคือในการที่เราแบบว่าไม่ได้ใช้ macro อ่ะ ผมชอบอูริวที่สุดเลย เพราะว่าอูริวอ่ะมันสามารถตีได้ทั้ง map ถึงแม้ตอนนี้จะมีคู่แข่งก็คือเดลต้า แต่ผมยังไม่มีเดลต้านะ คือจะพูดว่าไม่มีเดลต้าก็ไม่ได้ คือมีเดลต้าแต่ยังไม่อีโวเพราะฉะนั้นก็ใช้อูริวไปก่อน อูริวก็คือมันจะตีมอนได้ทุกตัวถ้ามันอยู่นอกระยะของมัน ผมก็เลยเอาอูริวอะไปวางไว้คอมเนี่ย มันก็สามารถตีได้ทั่วแหละ ก็สบาย แต่อันนี้เราขาดอีกสองนิ้วนะ เดี๋ยวผมก็จะเล่นให้ดูว่าผมทำยังไง ด้วยเหตุนี้ผมเลยอยากปลดดาวอูริวเพิ่มแล้วเหมือนกัน คือตอนนี้ผมอยากทำหลายอย่างมาก แต่ก็ยังไม่เสร็จสักอย่าง เดี๋ยวก็ทำโกโจให้เสร็จก่อนแล้วกัน เดี๋ยวโกโจก็ได้แหละ ขาดอีกสองนิ้ว รู้สึกเหมือนน่าจะขาดดาวด้วยปะเราซื้อดาว คือบางวันผมเข้ามาเล่นก็ลืมซื้อดาวเหมือนกันนะ หรือถ้าอยากได้เยอะๆเราก็ไปนั่งเล่นอะไรนะ Weekly Challenge ไปเล่น Weekly Challenge ก็ได้ดาวเยอะเหมือนกัน ซึ่งเราน่าจะผ่านแล้วเพราะว่าผมพวก challenge พวกนี้มันไม่ค่อยยากเท่าไหร่ แต่ถ้าใครขี้เกียจฟาร์มนิ้วเหมือนผมก็สามารถ ไปทำ macro เองก็ได้ หรือพูดจริงๆนะ macro อ่ะ คือผมไม่รู้ทุกคนเป็นเหมือนกันหรือเปล่าเอ๊ะคือผมก็ไม่รู้ว่าทุกคนเป็นเหมือนกันหรือเปล่า คือผมอะ macro ในนูนูใช่ไหม ไม่ใช่นูนูมูมู <laughs> ชอบชอบเรียกว่านูนู ผม macro ในมูใช่ไหม มันจะมีบางจังหวะที่แบบเหมือน macro มันพังแล้วมันก็หลุดอ่ะ คือไม่ว่าผมจะเปิดกี่จอ ผมจะเปิดจอจอเดียวหรือหลายจอ มันก็จะมีบางจังหวะที่มันหลุด ส่วนมากคนก็อาจจะซื้อ ยู จี มาใช้กันใช่ไหม ผมก็ซื้อเหมือนกัน แต่ถ้าเราซื้อ ยู จี ตัวต่ำสุดอ่ะ มันจะมีปัญหาเรื่องหลุดได้ เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่อยากมีปัญหาเรื่องหลุดหรืออะไร คือผม กับเพื่อนแทบจะออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงดูจอ ถ้าคุณ เอ เอฟ เค ในมือถือตัวเองก็อาจจะหลุดน้อยสุด หรือมูมู มูมูหลุดน้อย แต่สุดท้ายมันก็หลุดเหมือนกันเอ่อถ้าคุณ ขี้เกียจรีเองก็นั่นแหละ จ้างได้ครับ ก็ถ้าฟาร์มนิ้วรายวันวันละ สามสิบเก้า การันตี ยี่สิบถึงห้าสิบ นิ้วขึ้นไป ก็คือ สามสิบเก้า อีโวโกโจได้เลย โอเคนะครับ ก็คือเราเดินไปสุด map แล้วก็ใช้อูริวของเราวางอย่างนี้ภาพ นี่ คือเนี่ยมันจะตีตัวนอกวงเห็นปะก็คือมันตีได้สุดนู่นเลย นี่คือการก็คือผมก็นั่งเนี่ยนั่งวางนั่งวางนั่ง up แล้วก็ดู YouTube แล้วก็กลับมาวางวาง up up ดู YouTube แล้วเราจะได้นิ้วจากการฆ่าสุคุนะ ซึ่งสุคุนะจะเป็นบอสที่สุ่มเกิด ก็คือมันมีโอกาสเกิดทุก wave เลย ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ มันก็จะมีโอกาสสุ่มเกิด แล้วก็อาจจะเกิดแบบ wave ลึกหรือ wave เร็วก็ได้ ก็เราอะพยายาม คือเราต้องการนิ้วใช่ไหม เราก็ไม่ต้องไปเล่นไกลมาก แล้วก็เนี่ยให้มันผ่านสัก wave สิบแล้วก็แพ้ แล้วก็วนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมก็น่าจะฟาร์มแล้วก็หายสักสองนิ้ว แล้วก็ไม่แน่ใจว่าดาวผมครบยังนะ แต่น่าจะขาดดาวฟ้ากับดาวแดง อาจจะไปเล่น weekly challenge ให้ดูนะครับ เพราะมันได้ดาวเยอะเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวผมขอหานิ้วก่อน และแล้วนิ้วผมก็ครบ ยี่สิบ อันนะครับ แลกมา สอง อัน คือเนี่ย ถ้าใครไม่ได้เล่น challenge ไม่สุ่ม reroll อันนี้คือมี reroll ให้ถึง ห้าสิบ อันเลยนะสำหรับคนที่อยากได้ reroll เพิ่ม ตรงนี้ ห้าสิบ อันเลย แต่อันนี้เหมือนได้ครั้งเดียวนะ ก็คือมันไม่ได้รีเหมือนบอสอีเวนต์ แต่ก็ ห้าสิบ อัน ก็ เอ เอฟ เค สองสามวันก็ได้แล้ว แล้วระหว่างนั้นผมก็ไปเก็บคิวโกโจมาแล้ว แต่ยังไม่ได้รี stat ไหนดูหน่อยสิ ขอดู ขอชิมปาบโอเค ผมไม่ค่อยได้ซีเรียสกับ stat ไอโกโจมาก เพราะว่าเราเอามาเป็นแค่ตัวใส่ skin เฉยๆคิดก็ได้ แซด เอส เอส ส่วนดาวก็เก็บครบมาเรียบร้อย ดูเลยป๊าบได้ quest ด้วย ได้ reroll เพิ่ม แต่อย่างที่บอกผมซูมไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวเรามารีวิวโกโจใน patch ปัจจุบันนะ ว่ามันยังไหวอยู่หรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ Monarch ถ้าเป็น Monarch damage มันก็แสนสองแสนนะ จริง ๆ มันก็พอไปวัดไปวาได้อยู่ damage เริ่มต้น สองพันห้าร้อย เทียบกับพวกนี้ ก็เยอะกว่านะ แต่มันเป็นตัว secret ด้วยแหละเซเบอร์อะไรเซเบอร์สองพันหนึ่งคือช่วงนี้ Roblox มันก็เริ่มเอาจริงในการแบนโปรแล้ว แม้แต่เราจะไม่ได้ใช้โปรแต่เราไปใช้ Roblox เวอร์ชันต่ำกว่าปัจจุบันอ่ะมันก็มันก็แบนนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่อยากโดนลูกหลงก็แนะนำให้ลบ Roblox แล้วก็โหลดใหม่ ซึ่งร้านของผมก็ไม่ได้ใช้โปรรหัสลูกค้า เพราะฉะนั้นปลอดภัยมากๆ คือถ้าจะให้พูดจริงๆ ถ้าผมใช้โปรมันก็ลดต้นทุนกว่านะ แต่ก็ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ แล้วก็ passive แรกก็คือเพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ลด speed สิบเปอร์เซ็นต์ส่วน passive ที่ สอง คือ limit rate เพิ่ม damage หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทุกครั้งที่ผ่าน wave ก็คือ infinite นะ คือทุกครั้งที่ผ่าน wave ก็เพิ่ม damage หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วก็ไม่โดนสถานะต่างๆ passive ที่ สาม ก็คือเมื่อเรากด skill แล้วถ้าเราฆ่ามอนได้ระหว่าง skill void อ่ะ มันจะลด cooldown สองเปอร์เซ็นต์สูงสุดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ส่วน skill นะครับ void เพิ่ม damage โกโจ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็มอนทุกตัวจะถูกแช่แข็งเป็นเวลา สิบ วิ ก็คืออยู่นอกวงก็โดนแช่แข็งนะปุ๊บ
Damage ก็จะอยู่ที่ ห้าหมื่น นะครับ แต่ถ้าเราผ่าน wave ไปได้ไกลมันก็ damage เพิ่มเรื่อยๆนะ อย่างที่บอก แล้วก็คือ freeze เป็นเวลา สิบ วิ ซึ่งเป็นตัวที่ผมว่าในปัจจุบันก็ยัง พอใช้ได้เพราะ skill มันด้วย มัน freeze มอนอะไรต่างๆทำให้เรา burst บอสได้นะครับ แต่ผมก็อาจจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่มั้ง แต่ถ้ามีโมนาดผมก็มันก็ยังโอเคนะ จริงๆสำหรับโกโจอีโวง่ายด้วยอีโวง่ายแค่ใช้ดาวเยอะ ส่วนนิ้วก็อย่างที่บอก เอ เอฟ เค ได้สำหรับคลิป เอ วี Hardcore อี พี แรกก็ตัดจบไว้เพียงเท่านี้ แล้วก็ฝากร้านผมด้วย Shiru Shop รายละเอียดต่างๆ ไปดูที่หน้าเพจได้ มีบริการรับฟาร์ม Anime Vanguard Anime Ranger แล้วก็มีขายรหัสบาบาบาของสอง map ด้วยนะครับ